สวัสดีครับผมดรอุ๋งจากช่องเสวนาพามวน เรื่องของสารของ World Wide Web เสวนา for Journal วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับในการลงการขนส่งวัตถุอันตรายทางถนนหลักสูตรพื้นฐานนะครับก็ ในส่วนของการบรรยายก็ปิดปากปิดจมูกครับเพราะว่า เรียกว่าป้องกันเรื่องอนามัยนะ ติดตามครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ก่อนนะครับ พรชัยครับ ขอบคุณนะครับอย่าเพิ่งวางนะ ก่อนนะครับอัมภัยครับมาต่อเลย ต่อนะครับเฉลิมชัยครับ ยกวางหน่อย
งานตำรวจแห่งชาติเต็มไปหมดนะครับ แต่เราเป็นกำลังหลักนะครับ ที่เราไปเราเป็นกำลังหลักในการไปแนะนำแนะแนวอยู่นี้นะครับ ไปมาหลายครั้งแล้ว ก็มีการบรรยายนะครับ มีอธิบดีมีอะไรมานั่งฟังด้วย นี่หลักสูตรของ กรุงไทยเอ็กซ่ามีเยอะนะครับของเราแล้วก็หลักสูตรของ บริษัทญี่ปุ่นเรานะครับ ทีนี้ ในส่วนของทีมวิทยากร นะครับ โทษทีครับ
ที่จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้อง ทำทุกอย่างเพื่อ ต้องรอด
บทที่สองจะพูดถึงในการจำแนกวัตถุอันตราย วัตถุอันตรายนะครับหมายถึงวัตถุวัสดุหรือสาร ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตคนสัตว์พืชสิ่งแวดล้อมและก็ทรัพย์สิน วัตถุอันตรายมีสามฐานะของแข็งของเหลวและก๊าซหรือในรูปบรรจุภัณฑ์ ในรูปบรรจุภัณฑ์นะครับอย่างเช่นลิเธียมโทรศัพท์มือถือ สาร ซี พี บี ในหม้อแปลงไฟฟ้า แบตเตอรี่ซึ่งมีตะกั่วมีน้ำกรด หรือแม้แต่ถุงลมนิรภัยอันนี้คือตัวอย่างของในรูปบรรจุภัณฑ์ นะครับสหประชาชาติแบ่งวัตถุอันตรายออกเป็นเก้าประเภท ข้อสอบไปออกนะครับถามกันง่ายๆเราว่าสหประชาชาติแบ่งวัตถุอันตรายออกเป็นกี่ประเภทตอบว่าเก้าประเภทนะครับ เราต้องจำสีจำสัญลักษณ์จำรูปจำสมบัติมันให้ได้เพราะมันถามได้ทั้งสามสี่อย่างที่พูดถึงนะครับ อย่างแรกนะครับคือระเบิดระเบิดสีส้มเป็นรูปแตกกระจายมีหกระดับ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดหก ความแรง หนึ่งจุดหนึ่ง จะรุนแรง นะและเร็วนะครับแล้วก็ความรุนแรงจะลดลงและความหน่วงจะมากขึ้นอย่างเช่น หนึ่งจุดหนึ่ง นี่คือระเบิดที่ระเบิดเลยนะครับถูกกระแทกถูกความร้อนก็ระเบิด แต่พอเป็น หนึ่งจุดสอง นี่เวลาหน่วงจะมากขึ้นอย่างเช่นลูกระเบิดมือต้องดึงสลักแล้วเฟี้ยง ระยะเวลาที่เฟี้ยงคือ เวลาหน่วงถูกไหมครับ หนึ่งจุดสาม ดอกไม้ไฟจุดปุ๊บขึ้นบนฟ้ากว่าจะแตกปั๊บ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 บนฟ้า เนี่ยมันใช้เวลาเออเวลาหน่วงมันมากขึ้นแล้วก็ต่อมาก็คือมันก็ความหน่วงจะลดจะหน่วงจะมากขึ้นเรื่อยๆความแรงจะลดลงตามเลขที่เพิ่มขึ้นสุดท้ายคือ หนึ่งจุดหก อาจจะไม่แค่ปัจจุบันที่ใส่ สองคือแก๊ส แก๊สแบ่งออกเป็นสาม สองหนึ่งคือแก๊สไฟไฟสีแดงเป็นรูปเปลวไฟ นะครับเช่น แอล พี จี นะ แอล พี จี ต่อมา สองจุดสอง ไม่ไวไฟไม่มีพิษ สีเขียวเป็นรูปท่อแก๊สมาอันตรายยังไงนะครับมันอาจจะเป็นอย่างเช่นคลอรีนอาจจะกัดใช่ไหมครับคลอรีนอาจจะกัดหรือจางแก๊สบางตัวไล่ออกซิเจน สองจุดสาม มีพิษเป็นรูปกะโหลก สาม ของเหลวไฟสีแดงเป็นรูปไฟ สี่ของแข็งแบ่งออกเป็นสาม ทีหนึ่งของแข็งไฟสีขาวสีแดงสลับกัน เช่นไม้ขีด ฟอสฟอรัสกำมะถัน สี่จุดสอง สารอาจติดไฟได้เองสีขาวอยู่บนสีแดงอยู่ล่างเป็นรูปเปลวไฟ นะครับเช่น ปลาป่นกากมะพร้าว สี่จุดสาม สารเมื่อถูกน้ำให้ก๊าซในไฟสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับเป็นรูปเปลวไฟนะครับตรงนี้เมื่อมันถูกน้ำไม่ก๊าซไฟอย่าให้มันถูกน้ำนะครับตรงนี้แล้วก็ห้าที่เราค้างกันเมื่อสักครู่ ห้าจุดหนึ่ง ออกซิไดซ์ออกซิไดซ์สีเหลือง
ออกที่ไหนสีเหลือง
เออสีเหลือง เรือไฟรูปตัวโอ ออกซิไดซ์ให้ออกซิเจนตัวเองไม่ติดไฟแต่ช่วยให้ไฟติด ต่อมา ห้าจุดสอง เปอร์ออกไซด์อินทรีย์สีแดงอยู่บนสีเหลืองอยู่ล่างเป็นรูปเปลวไฟนะครับตรงนี้ อ่าเป็นกัดมันพิษอย่างหนึ่งคือมันกัดก่อนด้วยนะครับแล้วก็เป็นอันตรายต่อสายตานะครับตัวเองติดไฟและยังช่วยให้ไฟติด หกจุดหนึ่ง สารพิษ แอมไซยาไนด์ตรงนี้แอมไซยาไนด์ตรงนี้แหละอืม
นี่แหละครับ
เออตรงนี้แอมไซยาไนด์สารพิษนี่แหละครับนะครับตรงนี้เป็นรูปหัวกะโหลก นะแล้วก็ หกจุดสอง สารติดเชื้อวงกลมคล้องกันอยู่นะครับเราเห็นตรงไหน เห็นตรงบ่อยๆคือขยะแยกขยะติดเชื้อใช่ไหมหรือไม่ เอ ที เค บางยี่ห้อ มันจะมีถุงใส่แล้วมีรูปวงกลมตัวนี้คล้องกันอยู่ เจ็ดสารรังสีเป็นรูปใบพัดนะครับเป็นรูปใบพัดไม่มีสีไม่มีกลิ่นเป็นคลื่นวิทยุ
ไซยาไนด์
อันตรายขนาดไหนอันตรายขนาดว่าซาเล้งไปเก็บ บรรจุภัณฑ์ชิ้นนี้ได้เป็นอลูมิเนียมดีใจร้ายในอลูมิเนียมนักบักคักไปทุบค่ะนี่มันมีสารกัมมันตรังสีตกค้างโคบอลต์หกสิบ ตัวเองตาย ญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้กันแขนขาขาดนะครับมันกัดนะตรงนี้แปลกัดก่อนเป็นรูปหยอดทองหยดใส่มือหยดใส่เหล็ก เออกัดเหล็ก กัดมือนะ เก้านอกเหนือจากหนึ่งถึงเจ็ด เรียกเบตเตเลตนะครับเบตเตเลตที่อยากให้จำคือเอสเบตตอน สารทีวีหม้อแปลงไฟฟ้าอืมตรงนี้เป็นเบตเตเลตนะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็เป็นเบตเตเลตลิเธียมเบตเตเลตนะแล้วก็ที่อยากให้จำอีกก็สามศูนย์เจ็ดเจ็ด สามศูนย์แปดสอง สามสองห้าเจ็ดอันนี้อยู่เบตเตเลต สามศูนย์เจ็ดเจ็ด สามศูนย์แปดสองนอกจากอยู่เบตเตเลตแล้วต้องเป็นอันตรายสิ่งแวดล้อมต้องติดป้ายป่าตายไม่ตาย ส่วนสามสองห้าเจ็ดต้องติดอุณหภูมิสูงเพราะมันร้อนกว่าร้อยองศาเซลเซียส ร้อนกว่าร้อยองศาเมื่อของเหลวและ ร้อนกว่าสองร้อยองศาเมื่อเป็นของแข็งนะครับนั่นคือในส่วนของบทที่สองจบแล้วครับ ครับก็เป็นบรรยากาศใน การอบรมบางช่วงบางตอนของหลักสูตรการขนส่งวัตถุอันตรายทางถนน วิชาพื้นฐานนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราติดตามในส่วนของ การ ฝึกปฏิบัติพร้อมกับหลักสูตรแท้ง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ